ก็สวัสดีเพื่อนๆนักสะสมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่ที่ช่องนักแสตมป์ต่างประเทศ ก็วันนี้ก็มีแสตมป์ต่างประเทศของประเทศอินเดียนะครับ ก็อย่างนี้แสตมป์อินเดียนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนไว้เลยว่าอินเดีย ก็อย่างนี้เป็นสถานที่สำคัญของอินเดีย ก็อย่างนี้ขายอยู่ใบละ3 บาทนะครับ เป็นแสตมป์ที่ใช้แล้วนะ อย่างนี้ 3 บาทเหมือนกันครับ เป็นของอินเดีย3 บาท อันนี้ก็เป็นของประเทศอินเดีย ใบละ3 บาทนะครับ นี่ก็ของอินเดียครับ ใบละ3 บาท อินเดีย ใบละ3 บาทนะครับ ก็ใครที่เก็บสะสมของแสตมป์ต่างประเทศอยู่ก็ไม่ควรพลาดนะครับ อย่างนี้3 บาท มีมาเสนอขายให้เยอะมาก ใบละ3 บาท 3 บาท สภาพสวยแต่ผ่านการใช้แล้วเป็นสถานที่สำคัญ ต่างๆภายในประเทศอินเดียนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบแสตมป์ต่างประเทศของอินเดีย วันนี้ก็มาเสนอขายให้ในราคาใบละ3 บาทครับ ชอบก็ทักมาคุยกันนะครับใต้โพสต์ สวัสดีครับ